Red Natural Whitening Phenomenon นวัตกรรมอัจฉริยะเพื่อผิวกระจ่างใส เรียบตึงกระชับ หยุดปัญหาความหมองคล้ำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นใน สอง สัปดาห์ และตึงกระชับใน สี่ สัปดาห์ Concentrate Serum Concentrate Serum หยดซีรั่มลงบนฝ่ามือ หนึ่งถึงสอง หยด ประกบฝ่ามือให้เกิดความอุ่น ทาประคบและกดเบาๆทั่วผิวหน้าด้วยปลายนิ้ว กรีดนิ้ว ยกแก้มทีละข้าง เพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต ใช้เป็นประจำเช้าและเย็น หลังเช็ดปรับสภาพผิวด้วยโทนนิ่งโลชั่น